อ่าหมดแล้วนะครับ อยากหาของกินที่เป็นของแซ่บๆนะครับ แล้วก็คักๆนะครับ ไม่เสียเวลามาหาอะไรยัดกันต่อครับ
มาเรียบร้อย
สวัสดีครับคุณป้าครับ
ค่ะ
เออ ผมต้องจะบอกก่อน ตรงเนี้ยอยู่หลังพารากอนนะครับ อยู่หลังสยามพารากอนนะครับ หน้าวัดปทุมรารามนะครับ นี่จะมีร้านนะครับ ร้านป้าจ่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นร้านตรงข้ามอันนี้นะครับ ชื่อร้านป้าศรีนะครับ
สีผลไม้
สวัสดีครับป้าศรีป้าศรีครับ
อ่า
โอ้อยากกินอะไรที่มันแซ่บๆคักๆนะครับ แซ่บหลายแซ่บคักนะครับทุกพูด
ยังคะจะเอาเป็นมะม่วงหรืออะไรดี
มะม่วงนะกันนะครับ
อ่าชุดนั้นแหละข้างเลย
เนี่ยมะม่วงนะครับ
มันจะเป็นน้ำปลาหวาน ระวังเลย
เออ
กะปิก็มีนะ
ขอขอนั่งกินหน่อยนั่งกินก่อนนะครับ
ลองดูนะเนี่ยลองน้ำปลาหวานที่กะปิ
โอ้แป๊บนึงนะครับ
แต่อันนี้จะแซ่บกว่านะ
อืมถือว่าว้าวว้าวว้าวเลยครับ
โต๊ะมานั่งไหม
อืมนะครับผมชอบแบบนี้ตินะครับ
ชิมลูก อันนี้จะอร่อยกว่า
โอเค
ชิมเลยชิม
เออป้าตักใส่ช้อนเลยก็ได้แล้วเพราะว่าจะได้อนามัย
ใส่ถ้วยไหม
ไม่เป็นไรครับ จริงเออกะปิใช่ไหมครับ
จ้ากะปิ
ลองดูนะครับ อืมถือว่าเด็ดครับข้าวสิบกะโหลกเลยครับ
เออ
เปิดทิ้งครับ
เอาชิมเลยอ่ะ นี่อร่อยกว่า เพราะไอ้นั่นมันจะหวานไป
อืมน้ำพริกกะปินะครับ
เปิดหน้าให้ดูหน่อยอ่ะ อร่อยค่ะ
ได้เดี๋ยวสแกนกระจายได้
นี่กะปิแห้ง รสชาติข้นข้น
ใส่ช้อนมาก็ได้ครับ ป้าใจดีนะครับ ให้ลองชิมนะครับ
เดี๋ยวก่อนไปช่วยเล็กๆดีกว่า
ได้
เฮ้ย
ขอสแกนยี่สิบบาท
จะเรียกทำอะไรตอนนี้กำลังทำไม่ได้ <laughs> แล้วกำลังไลฟ์สดเห็นไหม
อื้อหือสุดยอดครับ
ดีไหมไปได้นะ
หวานแล้วก็เผ็ดนะครับ โอเคครับป้า
ข้างหน้าถ่ายแล้วใช่ไหม
โอเคทีครั้งครับ
เรียบร้อย
สแกนพร้อมเพย์นะคะ ไม่ใช่คนละ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้เคยไม่ได้
เท่าไหร่ครับป้าถุงนี้ก่อนนี่
ไม่ฟรีเลยกินเลย
ขอเป็นขอขอเป็นราคาครับ
ยี่สิบสามสิบชุดละ
ชุดละสามสิบบาทนะครับ
น้ำจิ้มพร้อม
จิ้มพร้อมนะครับ
จ้ะ
ขอบคุณนะครับ
เอาหน้าร้านยายไปด้วย
ขอบคุณนะครับป้าศรีนะครับ สวัสดีครับ
หน้าร้านถ่ายไปแล้ว ขอบคุณค่ะ
โอเคครับป้าศรีสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย